ครับวันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่อ Database นะครับใน cakephp นะครับ ว่ามีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Database อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ต้องมา start ตัว Apache กับตัว MySQL ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ start ก่อน ครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับ ว่าวิธีการสร้างโปรเจกต์ มีขั้นตอนอย่างไร และวิธีการติดตั้งปลั๊กอิน cakephp ใน NetBeans มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมเคยทำไว้แล้ว ครับ ก่อนอื่นนะครับ ไฟล์ config database นะครับ ก็จะอยู่ที่ folder config นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ ผมคลิกอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วให้ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ database นะครับ ครับในส่วนของ ตรงนี้ครับ config database ตรง default นะครับ ก็ให้เราใส่ username กับ password เข้าไปนะครับ ที่เราได้ทำการสร้าง database ไว้นะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าวิธีการสร้าง database ทำอย่างไรนะครับ ก็ ให้เราไปที่ browser Chrome นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ไปว่า localhost นะครับ ครับ ให้เข้าไปที่เมนู php myadmin จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการสร้าง database มาตัวหนึ่งนะครับ database UTF-8 General CI ครับผมจะตั้งชื่อว่า demo cake db แล้วกันนะครับ db จากนั้นให้กด create นะครับ กดสร้าง นี้ผมก็จะสร้าง database เปล่าๆทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ copy ชื่อ database ที่เราจะทำการ connect นะครับ ไปวางไว้ตรงนี้นะครับ Database name ก็คือที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ส่วน user login ของผมก็เป็น root นะครับ password ก็ใส่ไปนะครับ ใครเซต password ไว้ยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ กด save ครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาลองรันตรงหน้าเบราว์เซอร์ดูนะครับ ชื่อโปรเจกต์ที่ผมสร้างไว้ก็คือ demo cakephp นะครับ ก็ให้เราทำการไปที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ไป localhost นะครับ slash ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ ปึ๊บ password ผิด password ผิด แสดงว่า ลบออก ครับ <laughs> ครับเมื่อกี้นะครับผมใส่ password ตรงนี้ผิดไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เซต password ไว้ ครับตรงนี้ก็จะขึ้นว่า cakephp is able to connect to the database นะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวๆให้เราดูนะครับ ว่าเวอร์ชัน cakephp เวอร์ชันอะไร Cake Directory เขียนได้ไหม และพวกนี้นะครับ ไอ้เขียวๆอ่ะแสดงว่าเราได้ connect เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างเมื่อกี้นะครับ ถ้าผมลองใส่ password มั่วๆไปนะครับ password ผิดนะครับ มันจะขึ้นอย่างไรก็มาดูต่อนะครับ ก็ F5 refresh ทีหนึ่งอันนี้คือที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นconnect เข้า database ไม่ได้นะครับ บอกว่า username ผิดนะครับ อันนี้ผมเอาก่อน ครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถ เชื่อมต่อกับ ฐานข้อมูลนะครับ ที่เราได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ